เช้า
อันนี้เป็นตลาดตอนเช้าก็ยังมาขายเครื่องคือเก่า
แม่ก็ขายจากกลางคืนแล้วก็ได้ตอนเช้ามานี่
อ๋อย้ายมาตอนเช้าค่อยซื้อน้ำเหล้าแล้วเมื่อคืนนี้แล้วเรามา
คืนนี้ขายเป็นกลางคืนนั่นมามื้อนี้
เออไม่ได้รับได้นอนเนาะทั้งเช้าทั้งแลง ตลาดเช้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ หลวงพระบางโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตก คณะทัวร์ก็ มาตลาดเช้าก็ มีของขาย คือเก่า
เป็นอ่าประเภทป่า
โอ้
ขายป่าขาย
บักสลีบ่ โอ้คนปิ้ง ปิ้งไก่บ่นี่ ปิ้งป่าบ่
ขา
โอ
ปลา
้
ควายกินควายกินหมู
ปิ้งซีนควายบ่นี่
แล้วตัวนี้ควาย
โอ้ ตลาดเช้านะครับว้าดเมนูหลายขนาด
ได้ช่วยขนาดไปกิน
ปิ้งซีนอย่างอันนี้ฮัน
อันนี้จะเป็น
ชิ้นหมู
ซีนหมูสามชั้นป๊าดเป็นตาแซ่บปะนุ่มๆซีนงัวซีน
อันเนื้อเนื้อวัวเหรอ
อันนี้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 ก็หมู
ซีนควาย
อันนี้จะเป็นหมูอันนี้จะเป็นหมูสดแล้วก็ก็ละสิบละสิบอันนี้ก็ละสามเป็นเนื้อนัวเนื้อควาย
แม่นบ่ ตอนเท่าไหร่อันนี้ เพราะว่ามันมีห้องอาหารเช้าอยู่แล้ว
ซื้อไปซีมอาหาร อาหารเช้าก็สิมีโอ้ บ่มักปานใด
เอาเธอมากันไหนมาสามชั้นนี่หรอ
เออมักสามชั้นนุ่มๆ
เอามาเลยเดี๋ยวแม่ค้าหั่นให้ หั่นให้มันเล็ก
แม่ค้าอาหารให้ เนอะ แปดสิบบ่ โอ้ กินได้เลยบ่ ซื้อเลย
ซื้อน้ำซื้อไปจังได๋
เก้าสิบพันบ่
ขายหมานี่บ่เคยมีอย่างขายขายเครื่องเก่า
เฮ็ดให้กินแล้ว
โอ้ยเก็บอยู่ใส่ละ
เฮ็ดอยู่ร้านนั่นแหละ
โอ้ยสวยออกมา
ปิ้งเท่าใดหั่น
อันละสองหมื่นห้าสองอันห้าหมื่น
โอ้
ลดได้ละละสองหมื่น
来开户了，呃，百梦城有红线双尾，
ไม่ใช่ก็
红线双尾不啊。
สังขยาขนมหมันพื้นบ้านเด้อมีฟักทองมีใบเตยกากหวย
โอ้ขนมมันพื้นบ้านบ่ อืม
เรียกปูนห่อละยี่สิบบาทผสมกันได้เด้อ
ห่อละซาวบ่
แม่นอันนี้มันหม้อทอดเจ้าใส่กล้วยทางไหน อ่า
อืม
ได้ได้
เนื้อ อ๋อเป็นเนื้อ อยากลองนะเอาไปให้เลย
เท่าไหร่ครับจะขายเท่าไหร่
เนื้ออันอันเนื้อเนื้อ จักหมื่นเอ้ยจัก
สี่พันพุ่นนะ
สองหมื่น สองหมื่น
โอ้ ก็เป็นตลาดที่น่าเดินเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ฝนตกนิดหนึ่งนะครับ จะมีของฝากว้าดลูกชิ้นใหญ่ พาเลาะตลาดหลวงพระบางนะครับ วันนี้บรรยากาศ โอ้พริกขี้หนูหลายขนาดเลย อืม อันนี้เป็นตลาดขายหมูนะครับ อยู่หลวงพระบาง โอ้ที่ขายกันเป็นแถบเลย อันนี้ก็สาวหลวงพระบางนะครับ เพิ่นก็มาเลาะคือกัน